โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีก A ในกลุ่ม 3 นะครับเยอรมันจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์รองจ่าฝูงครับเยอรมันมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 เกมล่าสุดบุกชนะบอสเนียมา 2-1 นะครับยูเลียนนาเกลสมันก็น่าจะจัดชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับประตูเลสเดอร์นูเบลจากสตุตการ์ดน่าจะต้องยืนไปก่อนเหมือนเดิมนะครับเกมรับเนี่ยโจนาธานทาอันโตนิโอรูดิเกอร์ไหนจะมีโจชัวกิมมิชอีกนะครับตรงกลางโรเบิร์ตอันดิชปาร์ตเกาโกรสแนวรุกแซดกานาบี้ฟอร์ลินเวียตนะครับตัวชูโรงแล้วก็กองหน้าเดนิสอุนดาฟนัดที่แล้วเหมาคนเดียว 2 ลูกครับน่าจะได้ลงต่อเนื่องนะครับในขณะที่เนเธอร์แลนด์เกมมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอฮังการี 1-1 คืนวันนี้โรนัลด์คูมันหมดสิทธิ์ใช้งานเฟอร์กิลฟานไดที่ติดโทษแบนนะครับนัดที่แล้วไปโดนใบแดงครับประตูน่าจะเป็นแฟร์บุ๊คเคนเหมือนเดิมนะครับเกมรับก็มัตชัยเดลิกน่าจะได้ยืนแทนฟานไดคู่กับเดอฟลายครับแล้วก็ฟานเดอเฟนทางซ้ายทางขวาเป็นดุมฟริสตรงกลางเนี่ยก็แรนกาเวนแบชทียานี่ไรเดอร์แล้วก็แนวรุกเนี่ยนำโดยโคดี้กักโปซาบีซีมอนโจชัวเซิร์กเซ่ก็เป็นตัวเลือกนะครับนัดแรกที่เจอกันเสมอ 2-2 ที่บ้านเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเยอรมันเป็นต่อนะครับดูแล้วเนเธอร์แลนด์ไม่มีฟันไดนี่เสียหายแน่ๆนะครับวัดใจเยอรมันเลยครับที่เห็นมองว่าเล่นในบ้านแถมนาเกลสมันเริ่มจับทางถูกแล้วนะครับวัดใจเยอรมันครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูให้เชียร์อินซิเล็กเยอรมันเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย